ผู้ชายใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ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 
รักนะครับ
คิมิเนโตะเกยดาคิซิดามาคิโตะ
ยเคโอ้โหเว้ยเอฟเฟกต์ก็มา มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
เดี๋ยวคุณบอกรักใครก่อน
ผมบอกรักคุณอะ
ไม่ได้บ้าผมเป็นผู้ชายผมเป็นเกย์ใจเกเรกับผมเหรอ ไม่ได้ปะ มันไม่ได้
มันได้ครับ ไอ้ ทำไมมาแนวเกย์วะ <laughs>
เกย์เรารักกันแล้วรักกันแล้วใช่ไหมนายเรารักนายนะ
เออเราก็รักนายนะ
เราเป็นผู้ชายผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ไปที่อื่นกัน
เอ้ยถ้านายเถียงเราอย่างเงี้ยไอ้ถ้าเราเลิกกันเถอะเธอดีเกินไปเราไปละโชคดี
เออเราก็เลิกกับเธอก็ได้ เราหล่อเกินไปเราไปหาผู้หญิงเอ้ยไปหาผู้ชายคนอื่นได้เธอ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 
เธอ
เธอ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 ไม่ต้องมาคุยเลยนะไม่ต้องมาคุยเลยนะ
ขอบคุณช่วงเวลา1 นาทีของเรานะโอเคปะ
เออก็เราก็ขอบคุณด้วยละกันที่เธอโกหกเราตลอดเวลา
千本桜夜に紛れ君の声も届かないよ。ここは宴茜のりその担当抱いて見下ろして。